ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ก็เป็นเดือนที่มีดาวพระเคราะห์สถิตย้ายกันมากที่สุดในปีนี้ ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ก็มีดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆ ก็คือดาวระดับตรีเทพ ก็ส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะดาวพระราหูก็จะทับลัคนา อีกทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกุมภ์ ก็จะสถิตย้ายออกจากดาวมฤตยูเสียที ก็มีความหวังและก่อเกิดพลานิสงส์ที่ดีในเรื่องของการเงินกันมากขึ้น ซึ่งดาวพระเคราะห์ที่สถิตในวันที่ 7 พฤษภาคม ดาวพระเคราะห์แรกก็คือดาวพุธ ดาวพุธนั้นก็จะโคจรสถิตที่ราศีเมษ มีมาตรฐานเป็นนรอุดมเกณฑ์ ก็กลุ่มร่วมกับดาวภพเรือนปัตนิ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งความเป็นมหาอุดของดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปัตนิที่สถิตมาแต่ก่อนเดิมแล้วนั้น ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ก็เป็นช่วงเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเจรจาการติดต่อ การทำข้อตกลงเกี่ยวกับการงานกิจการหน้าที่ของตน ซึ่งหากเป็นในเรื่องของบริวารลูกน้อง ก็ส่งผลดีในเรื่องของการประสานงาน การพบปะพบเจอนัดพบกัน ซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นเป็นอุจและดาวพุธโคจรสถิตเป็นสามแก่ลัคนานั้น ในเรื่องของการสัญจรการเดินทาง การพูดคุย การบริหารการเงิน การคลัง ร่วมกับคู่ครองคนรัก ในเรื่องของธุรกิจการค้าขายกับหุ้นส่วน ก็เริ่มที่จะมีแผนการโครงการกันมากขึ้น ซึ่งดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ก็สถิตภพเรือนการเงิน กลุ่มร่วมกับพระราหูและดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนั้น ชาวกุมภ์ก็เริ่มจะขยับปรับเปลี่ยนทั้งทิศทางแนวทางการใช้ชีวิต ซึ่งเดือนพฤษภาคมตั้งแต่ต้นเดือนไปนั้น ก็เริ่มจะมีทิศทางทั้งรูทางแนวทางการประคับประคองค้ำจุนอุ้มชูดวงชะตาของตน ก็เริ่มที่จะเสาะแสวงหาและมีบทบาทในการขับเคลื่อนกำลังของตนมากขึ้น ในความเป็นนรอุดมเกณฑ์ที่ดาวพุธสถิตกุมร่วมกับความเป็นอุดของอาทิตย์ก็สถิตร่วมกันกับดาวหุ้นส่วนคนรัก การธุรกิจการค้าขายก็มีการขยับการหาแนวร่วม ซึ่งดาวเจ้าเรือนปุตตะนั้น ในเรื่องของความสุขความสำราญ การมีบุตรหลานบริวารเข้ามาเพิ่ม ก็ยังความช่วยเหลือการ support การหนุนนำให้กับชาวกุมภ์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งดาวพระอาทิตย์ขึ้นเป็นอุจนั้น ในการคู่ครองคนรักก็มีในเรื่องของการปรึกษา การแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างกัน ทั้งการเงินการคลัง การลงทุน การหารายได้ ซึ่งพระราหูก็กำลังจะออกจากภพเรือนการเงิน อีกทั้งเดือนทั้งเดือนนี้ ดาวพระอังคารก็ยังสถิตภพเรือนอริ เป็นปัญหาอุปสรรคทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็ต้องระวังความเสียหายในกิจการตำแหน่งแห่งที่ของตนตลอดทั้งเดือน ซึ่งวันที่ 15 พฤษภาคมนั้น ดาวพระอาทิตย์โคจรสถิตที่ภพเรือนพันธุ พระอาทิตย์ก็กลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูก็สถิตเดิมอยู่ที่ภพเรือนพันธุ ซึ่งกลางเดือนพฤษภาคมนั้น ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย การคล่องตัวหรือสภาวะการเงินการคลังของตนนั้น ก็เข้าเกณฑ์ของการจัดการบริหารครอบครัว การดูแลยวดยานอสังหาบ้านเรือน ตลอดจนถึงปัญหาที่มาจากคู่ครองคนรัก ทั้งสุขภาวะอนามัย การสร้างภาระของคนรอบตัวคนรอบข้าง ซึ่งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนั้น ก็เป็นช่วงของแรงถีบและแรงสั่นไหวแรงกระเพื่อมของดาวพระราหู ที่กำลังจะออกจากภพเรือนการเงินภพเรือนกดุมภะ ซึ่งพระราหูกำลังจะออกนั้น ก็มีทิศทางให้ก่อเกิดอิทธิพลและสร้างปรดิสงส์ในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ ก็มีโอกาสใช้จ่ายมาก อีกทั้งในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม พระเกศก็ยังเล็งลัคนาสถิตที่ภพเรือนปัตตนิ คนที่เป็นเพศตรงกันข้าม หุ้นส่วนชีวิตของตนก็มีเรื่องให้ถกให้แก้ ให้สะสางปัญหากันอยู่ทั้งเดือน ซึ่งในวันที่ 15 พฤษภาคมในวันเดียวกันนั้น ดาวพฤหัสบดีก็ย้ายออกจากภพเรือนพันธุ ก็ออกจากดาวมฤตยูกันเสียที ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่สถิตที่ภพเรือนพันธุกันมา1 ปีนั้น ก็ออกจากความเป็นปฐมเกณฑ์ของชาวกุม ซึ่งดาวเจ้าเรือนการเงินอันชื่อว่าดาวพฤหัสบดีของชาวกุมมาสถิตในภพเรือนปุตตะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดี และจะเป็นปีที่มีสภาพคล่องทางการเงินกันมากขึ้น ซึ่งดาวพฤหัสบดีโดนดาวมฤตยูเบียนกันมาตั้งแต่ปี 67 นั้น ก็สร้างความผันผวน ความลุ่มลุ่มดอนดอน และความไม่เป็นปกติในทางการเงินของชาวกุมมาปีกว่า ซึ่งปกติดาวพฤหัสบดีมีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ก็น่าจะดี แต่ดาวมฤตยูเบียนดาวพฤหัสบดี ก็มีปัญหาทั้งในเรื่องของอสังหายวดยาน คนในครอบครัว ตลอดจนถึงหามาได้มาก ก็มีคนช่วยใช้ การเจียดในเรื่องของคนรอบตัว บริวารลูกน้อง ก็สร้างภาระปัญหาทางการเงินให้กับชาวกุมกันมาปีกว่าๆซึ่งดาวพฤหัสบดีสถิตออกจากดาวมฤตยู และเป็นเอกเทศที่ภพเรือนปุตตะนั้น ก็ส่งผลดีในเรื่องของการเงินโชคลาภ แต่ดาวพฤหัสบดีมีมาตรฐานเป็นประ คืออยู่ภพเรือนตรงกันข้าม ก็เป็นในเรื่องของการได้มา การแสวงหาขวนขวายกันมาได้แต่ความเป็นประนั้นก็ต้องระวังสิ่งที่ได้มาขวนขวายกันมาก็เป็นสิ่งของของคนอื่นตลอดจนถึงความดีความชอบความสำเร็จของตนเองก็ต้องระวังการแย่งชิงการขโมยความดีความชอบของตนซึ่งดาวเจ้าเรือนราภะเป็นปะนั้นสิ่งที่พึงจะได้หรือสิ่งที่ตนพึงปรารถนามุ่งหวังจะได้นั้นก็มีโอกาสคลอนแคลนสั่นคลอนในเรื่องเหล่านี้แต่ดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินมาสถิตภพเรือนปุตตะนั้นในเรื่องของบุตรหลานบริวารการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชาวกุมภ์ก็เด่นในเรื่องเหล่านี้ตลอดจนถึงในเรื่องของการลงทุนการริเริ่มกระทำการสิ่งใหม่ๆนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินมาสถิตในภพเรือนปุตตะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของสิ่งของใหม่ๆทั้งยวดยานอสังหาการขอเครดิตสินเชื่อการลงทุนซึ่งตั้งแต่ดาวพระเสาร์สถิตดาวเจ้าเรือนการเงินอีกทั้งพระราหูกำลังจะออกนั้นชาวกุมภ์ก็แสวงหารายได้ทั้งการจับเสือมือเปล่าการหาช่องทางลู่ทางในการทำธุรกิจการค้ารูปแบบใหม่ๆก็เป็นปีที่ชาวกุมมีแผนการการวางโครงการทั้งความคิดการริเริ่มก็ปั่นป่วนวุ่นวายสารวนคุ้นคิดกันอยู่ตลอดทั้งเดือนซึ่งความเป็นอุจจาวิราชที่ดาวเจ้าเรือนการเงินมาสถิตที่ภพเรือนที่5เป็นภพเรือนที่ตรีโกณถึงลัคนานั้นเป็นปีที่ส่งผลดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินคงคลังของชาวกุมเป็นอย่างมากซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวพระเคราะห์ที่แสดงในเรื่องของความสามารถการใช้องค์ความรู้การพัฒนาศักยภาพของตนซึ่งหากเป็นในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาคนที่เจนจัดในเรื่องของการเงินการคลังและประสบพบเจอกับคนที่เป็นบัณฑิตแสวงหาจุดร่วมชี้ทางทิศทางและแนวทางให้กับชาวกุมได้เจริญก้าวหน้าในอนาคตที่ดีซึ่งดาวพฤหัสบดีที่มาสถิตในภพเรือนที่5แต่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวกุมไปสถิตที่ภพเรือนกดุมภะที่ราศีมีนซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของทิฏฐิมานะการขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดซึ่งเชิงตรรกะหรือการรับฟังความคิดความเห็นสิ่งที่เป็นข้อมูลความรู้ในเชิงวิชาการนั้นชาวกุมก็ต้องรับฟังเอามาถกมาคิดเพราะดาวเสาร์สถิตการเงินแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตภพเรือนในเรื่องของสิ่งใหม่ความยินดีความสุขความสำราญการริเริ่มในสิ่งที่ตนอยากจะทำก็เป็นปีที่ต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจพลาดเพราะวันที่ 18 พฤษภาคมนั้น ดาวพระราหูก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ในปีนี้ โคจรสถิตเป็นเกษตราธิบดี และทรงมาตรฐานเป็นปกิณโชค เป็นอสิทธิธาตุที่พบเรือนตนเองในรอบ 18 ปี ซึ่งพระราหูก็สถิตที่ราศีมีน คือพระราหูอยู่วัดกันมาปีครึ่ง พระราหูก็ออกจากวัดกันเสียที สถิตที่ราศีกุมทับลัคนาชาวกุมไปอีกปีกว่าๆซึ่งโดยในทางสถิติของบุรพาจารย์โหรที่กล่าวว่าราหูทับลัคนั้น ในเรื่องของความแน่นอนก็คือในเรื่องของความวุ่นวาย ทั้งการบริหารจัดการวิถีชีวิตการเป็นอยู่ ตลอดจนถึงบริวารรอบข้าง ก็มีเรื่องมีราวเข้ามามาก เพราะดาวพระราหูเป็นดาวพระเคราะห์ที่ส่งผลดีในเรื่องของการเสาะแสวงหา ทั้งความปรารถนา ความทะยานอยาก ซึ่งในความเป็นเกษตรนั้น ก็ทำให้ชาวกุมมีกำลังมาก มีความสะดวกสบาย ทั้งลู่ทางแนวทางช่องทาง ก็สร้างเสริมกำลังให้กับชาวกุมได้ดี ซึ่งความเป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็เปรียบเสมือนกับการอยู่บ้านของตนเอง ทั้งการเดินการยืนการนั่ง การนอน ทุกกิริยาบริบทของการใช้ชีวิตนั้น ก็ดูท่าทางจะมีความสะดวก ก็เป็นภพเรือนที่ก่อเกิดความสะดวกโยธิน ความสุขสถาพรในบ้านของตน แต่พระราหูก็ทรงความเป็นธาตุลม ทั้งความหุนหันพลันแล่น ทั้งสภาวะกาย ความคุ้นคิดโลดแล่น ทั้งกระบวนการทางจิต ชาวกุมก็ต้องระวังเป็นโรคประสาทกันให้ดี ซึ่งพระราหูกุมลักษณ์อยู่บนกระหม่อมของตนเองนั้น ก็คิดอยากจะทำนู่นทำนี่กันไปเรื่อย ทั้งสิ่งที่ตนมุ่งหมายปรารถนามุ่งหวัง ซึ่งหากอยากจะทำนั้น ปีนี้พระเสาร์เดินการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินสถิตภพเรือนปุตตะ ตรีโกณถึงลัคนา ปีนี้ก็เป็นปีของการเดินเครื่อง แต่ในเรื่องของการเช็คสภาพของรถ สมรรถนะของเครื่องยนต์นั้น ก็ต้องเช็คสภาพกันทุกๆเดือน เพราะเป็นปีที่จะต้องขับเคลื่อนด้วยกำลัง การใช้องค์ความรู้ การแสดงศักยภาพความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ซึ่งความเป็นปกิณโชคของพระราหู ซึ่งกิตติศัพท์และพระนิสงส์ของพระราหูก็ส่งผลดีและให้คุณมาก ซึ่งการให้คุณของพระราหูบางทีนั้น ก็ส่งผลดีในเรื่องของราบก้อนใหญ่ก้อนโต อย่างไม่คาดไม่ฝันกัน แต่พระราหูก็มีจุดอ่อน เพราะเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ชาวลัคนาราศีกุมในปีนี้ ในการดูพื้นดวงชะตาเดิมของตน ก็อันเป็นสิ่งที่พึงเป็นประโยชน์ เพราะดาวพระราหูกุมลัคหรือทับลัคนานั้น หากพระราหู มาจากภพเรือนเช่นภพเรือนปัตตนิก็มีเกณฑ์ในเรื่องของคู่ครองประจักษ์เสียซึ่งบุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมหุ้นส่วนชีวิตเข้ามาในดวงชะตาของตนหรือพระราหูมาจากภพเรือนกัมมะหรือมาจากภพเรือนปุตตะก็มีในเรื่องของการงานการขยับขยายปรับเปลี่ยนการงานยกตำแหน่งฐานะกิจการการงานของตนหรือพระราหูเดิมมาจากอริมรณะหรือวินาศนั้นก็ต้องแปลความหมายและคำนิยามในภพเรือนต่างๆซึ่งพระราหูกุมลักษ์นั้นความเป็นเกษตราธิบดีก็เป็นภพเรือนที่ปลอดภัยทั้งจากอริหมู่มารราชศัตรูทั้งหลายมาเบียดเบียนแต่ดาวตนุรักษ์ดาวพระเสาร์ออกไปจากภพเรือนการเงินก็เว้นเสียแต่ชาวกุมก็น่าจะมีสะดุดชะงักงันล้มลุกคลุกคลานกันอยู่บ้างหากตัดสินใจกันผิดพลาดอันพื้นฐานความรู้ความเข้าใจของชาวกุมในปีนี้นั้นก็น่าจะเป็นปีที่พลาดกันยากซึ่งพระราหูทรงความปราดเปรียวความว่องไวความเฉลียวฉลาดทั้งในเรื่องของประโยชน์การเก็งกำไรการได้มาซึ่งลาภผลจากความได้เปรียบและเสริมสร้างขีดความสามารถการแข่งขันให้กับชาวกุมได้เป็นอย่างดีแต่ปีนี้ดาวมฤตยูสถิตภพเรือนพันธุทั้งคนที่เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังตลอดจนถึงครอบครัวยวดยานอสังหาที่ดินเลือกสวนไร่นาของตนก็มีปัญหารุมเร้ากันมาอยู่เรื่อยๆซึ่งดาวมฤตยูสถิตที่ภพเรือนพันธุภพเรือนที่4ภพเรือนเกณฑ์ของดวงชะตาก็เป็นภพเรือนที่สำคัญกันมากๆก็เป็นช่วงที่ชาวกุมในรอบ 6-7 ปีต่อจากนี้ก็ในเรื่องของที่พำนักพักพิงที่อยู่อาศัยอสังหายวดยานของตนก็โยกย้ายสถานที่กันบ่อยก็เป็นช่วงของการอยู่ไม่ติดที่ทั้งกิจการการงานแห่งที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็ส่งผลให้ชาวกุมทั้งการสัญจรการผจญภัยการยักย้ายถ่ายเททั้งอสังหายวดยานเลือกสวนไร่นาการซื้อขายอสังหาที่ดินในช่วงหลายปีนี้ก็ส่งผลในเรื่องของการซื้อการขายทอดตลาดตลอดจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่คนที่เป็นหลักเป็นฐานในบ้านเรือนของตนก็ต้องระวังการสูญเสียการพลัดพรากการจากไปของผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งภพเรือนพันธุนั้นเมื่อฤตยูเบียนภพเรือนนี้สิ่งที่แน่นอนตามสถิติของบุรพาจารย์โหรนั้นก็ในเรื่องของของหนักๆทั้งทรัพย์สินอสังหาทรัพย์สลิงคารของตนก็บริหารจัดการดูแลจัดสรรปันส่วนให้ลงหลักลงรอยกันมากขึ้นก็ต้องระวังการเกิดข้อพิพาทขัดแย้งก่อเกิดจำเลยไปโจทย์กันในชั้นศาลกันได้ซึ่งปีนี้พระราหูกุมรักในสิ่งที่ตนปรารถนา มุ่งหวังอยากจะทำอยากจะประสบความสำเร็จนั้น พระราหูก็ให้คุณ แต่ชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของสิ่งหมิ่นเหม่สิ่งในเรื่องของเทาๆหรือการยื่น offer ข้อเสนอที่เป็นสิ่งเทาๆสุ่มเสี่ยงในเรื่องของกฎหมายนั้นก็ต้องพึงระมัดระวังและวินิจฉัยชี้ขาดในหลักการและความถูกต้องเพื่อไม่ก่อให้เกิดชนักปักหลังและกระทบกับชาวกุมในระยะยาวได้ก็อันว่าตั้งแต่พระราหูสถิตทับลัคนาตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมไปนั้นก็ขับเคลื่อนกำลังกันหลายอย่างซึ่งในวันที่ 23 พฤษภาคมนั้น ดาวพุธก็เดินเสดสถิตที่ราศีพฤษภที่ภพเรือนพันธุก็กลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูในช่วงปลายพฤษภาคมนั้นก็ในเรื่องของบริวารลูกน้องตลอดจนถึงสุขภาวะการเจ็บป่วยเจ็บไข้การใช้จ่ายไปกับคนรอบตัวคนรอบข้างแต่ความเป็นนรอุดมดาวพุธก็ส่งมาตรฐานดีทั้งการพูดคุยการเจรจาก็น่าจะมีเหตุเรื่องราวปัจจัยให้ชาวกุมได้ประสานเรียนรู้และจัดการระเบียบการเงินการคลังได้ดีขึ้นซึ่งปลายเดือนพฤษภาคมนั้นดาวพฤหัสบดีก็เดินเสดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมก็เดินเสดตลอดช่วงปลายเดือนเดินเสดนั้นก็คือการเดินเร็วทั้งในเรื่องของความเร่งรีบการบีบรัดรัดตัวก็เป็นช่วงของการถ่ายเทการโยกกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาการจัดการทรัพย์สินคงคลังก็เป็นช่วงของการจับจ่ายใช้สอยหยิบยืมกันมากซึ่งดาวพฤหัสบดีเดินเร็วตลอดจนถึงดาวพุธสถิตเป็นนรอุดมเกณฑ์และดาวศุกร์ยังเป็นอุจที่ภพเรือนการเงินก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของดิวทั้งธุรกิจการค้าขายการสัญจรการเดินทางก็เป็นช่วงของการใช้ยวดยานอสังหาการแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องของคู่ครองก็มีเข้ามาซึ่งดาวพุธเบียนร่วมกับดาวมฤตยูและดาวพระเกตจะสถิตในวันที่ 23 พฤษภาคมในวันเดียวกันนั้นก็กลุ่มร่วมกับดาวเจ้าเรือนกัมมะในเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือนนั้นดาวพระอังคารก็ยังไม่ออกจากภพเรือนอริซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็ปัญหาในเรื่องของคนปัญหาในเรื่องของการประสานความไม่เข้าอกเข้าใจกันอีกทั้งในเรื่องของความผิดพลาดความเสียหายทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานของตนในเดือนพฤษภาคมก็ยังต้องเฝ้าระวังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริหารจัดการการงานที่ผิดพลาดซึ่งพระเกศสถิตในภพเรือนอริก็ต้องระวังก่อเกิดศัตรูทั้งศัตรูที่มาในรูปแบบของหน้าที่การแบกรับภาระของคนรอบตัวทั้งญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องของตนซึ่งชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุก็สถิตเป็นอุจเป็นมหาอุจที่ภพเรือนการเงินกันมา 3-4 เดือน ซึ่งในวันที่ 31 พฤษภาคมนั้นในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ก็โคจรสถิตที่ภพเรือนสหชะมีมาตรฐานเป็นนรอุดมเช่นกันซึ่งปลายเดือนพฤษภาคมและจะรดไปถึงในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนั้นในรอบจักรราศีในการโคจรในวิถีดวงดาวของชาวกุมในรอบเดือนนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการเครดิตขอสินเชื่อในเรื่องของการลงทุนซึ่งหากเป็นในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนพ้องนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของการหยิบยืมการใช้เงินก้อนใหญ่ซึ่งหากในเรื่องของโปรเจกต์โครงการหรือทรัพย์สินโครงคลังการใช้จ่ายกับอสังหานั้นก็มีเกณฑ์ในเรื่องของรถใหม่บ้านใหม่ตลอดจนถึงกิจการหน้าที่การขยับปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่พำนักอาศัยใหม่ๆของตนซึ่งก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งการแปลงสินทรัพย์การหาทุนเพิ่มซึ่งตั้งแต่ดาวพระเสาร์สถิตภพเรือนการเงินก็เป็นช่วงที่จับจ่ายใช้สอยการทำธุรกรรมธุรการและการบริหารจัดการบัญชีของชาวกุมก็วุ่นวายอุตรุดตั้งแต่ปลายเดือนจนถึงต้นเดือนหน้าอีกทั้งดาวมฤตยูก็เบียนภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนพันธุซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่การเงินดีแต่เข้ามามากก็มีเรื่องให้ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ทั้งคนรอบตัวคนรอบข้างอันว่าครอบครัวคนรักหุ้นส่วนชีวิตในการทำงานก็ต้องประคับประคองไปในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งความเป็นเกษตราของพระราหูเป็นปกิณโชคที่ให้คุณกับชาวกุมหลากหลายสถานนั้นตลอดเดือนทั้งเดือนนั้นชาวลัคนาราศีกุมก็จะเห็นแสงสว่างภายใต้อุโมงค์ก็เป็นปีที่สว่างจ้ากันมากขึ้นทั้งในเรื่องของความรักการลงทุนกับหุ้นส่วนคู่ครองคนรักตลอดจนถึงการทำธุรกิจการสร้างหลักปักฐานหาความมั่นคงให้กับชีวิตนั้นปีนี้ก็เดินเครื่องก็อันว่าสร้างอุณหภูมิความร้อนให้กับเครื่องยนต์เป็นอย่างมากซึ่งความเป็นนรอุดมของดาวศุกร์ที่สถิตตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมไปนั้นดาวพระเสาร์ก็กลุ่มการเงินในเรื่องของนวัตกรรมโซเชียลการสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มตลอดจนถึงการแสวงหากำไรผลพลอยได้ที่เกี่ยวกับแวดวงสมาคมที่สัมพันธ์กับเงาของพระราหูนั้นปีนี้ก็เด่นทั้งการร้องรำทำเพลงการขายความรู้ความสามารถการแสดงออกซึ่งตัวตนในโลกออนไลน์ก็เป็นปีที่จะงอกเงยและได้เปรียบในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างมากส่วนลัคนาชาวราศีกุมที่กังวลว่าดาวพระราหูจะกระทบในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้น พระราหูกุมลักษ์เล็งภพเรือนปัตนิในความแน่นอนก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนในเมื่อดาวใหญ่ๆอย่างเช่นดาวพระราหูดาวพระเสาร์ตลอดจนถึงดาวพฤหัสบดีทับลัคหรือกุมลัคนั้นก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกันเป็นแน่แท้ถ้าไม่เปลี่ยนงานก็เปลี่ยนคนตลอดจนถึงคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่เข้ากับดวงชะตาของเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตการเสาะแสวงหาแนวทางและดำเนินวิถีทางตามแนวทางของตนในรูปแบบใหม่ๆซึ่งหากการประคับประคองทั้งหุ้นส่วนชีวิตคนรักตลอดจนถึงการร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามนั้นชาวกุมปีนี้ก็ส่งผลดีมากกว่าส่งผลเสียเป็นแน่ซึ่งความเป็นเกษตรของพระราหูนั้นสิ่งที่จับต้องได้มากก็ในเรื่องของการเงินบัญชีที่ดีขึ้นตลอดจนถึงดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์โคจรสถิตภพเรือนกดุมภะก็เป็นตนุรักษ์ค้นทรัพย์ในทางที่ดีก็เป็นช่วงปี2ปีจนถึงปี70ชาวกุมก็มีความมัธยัสถ์กันมากขึ้นทั้งความเหนียวการเก็บออมเก็บหอมรอมริบทั้งแบบของหุ้นส่วนการจัดการกองทุนในเรื่องของการออมเงินออมทองก็เป็นแผนระยะยาวของชาวกุมในเรื่องของอสังหาการเก็บทรัพย์สินในเรื่องของความมั่นคงการมีแผนงานและแปลนในชีวิตในระยะยาวชาวกุมก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญกับชีวิตเป็นอย่างมากในรอบ10กว่าปีเพราะดาวพระราหูค้นทรัพย์ชาวกุมตั้งแต่66และ67ก็ไม่รู้ว่าเงินมันหายไปไหนหมดถึงแม้จะเข้ามามากแสวงหามาได้แต่ก็มีเรื่องให้ใช้ให้จ่ายกันมากซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีและทรงความเป็นมาตรฐานของความเป็นอุจจาวิราชที่ดาวพฤหัสบดีจะให้คุณในเรื่องของการลงหลักการแสวงหาการเงินความมั่นคงในเรื่องของการคลังตลอดจนถึงดาวเสาร์เบียนภพเรือนการเงินก็ปาดเหงื่อปาดน้ำกันอยู่บ้างแต่ปีนี้โดยผลลัพธ์ในเชิงนามธรรมนั้นก็ให้ในเรื่องของกำลังการสะสมความรู้ความปราดเปรียวความสามารถอีกทั้งหากจะริเริ่มสิ่งใดและมุ่งหวังผลประโยชน์ในทิศทางใดนั้นพระราหูก็จะให้คุณกับชาวกุมเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น จงประสบแต่โชคเป็นมหามงคลชัยก่อเกิดแต่ความรุดหน้าความเจริญสมบูรณ์พูนผลไปด้วยโภคทรัพย์วัฒนาไปด้วยโภไคเป็นสิริมหามงคลโชคมงคลชัยให้กับกิจการการงานหน้าที่ของตนให้ก่อเกิดความก้าวไกล รุร่วงอุปสรรคและปัญหาทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ชาวกุมนั้นรอดปลอดภัยจากอริราชศัตรูหมู่มารเพศภัยทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้มรายหายสิ้น จงพินาศไปเสียซึ่งสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลของชีวิต ก็ขอให้เป็นปีที่สะดวกโยธิน ก่อเกิดความสะดวกทั้งการสัญจรการเดินทาง ในถิ่นฐานแห่งที่ตำบลใดนั้น ก็ก่อเกิดแต่ความสวัสดิภาพ ความสถาพรในทุกที่ทุกทิวาราตรีกาล ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมจงมีแต่ความโชคดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ